ดังนั้นวิธีในการที่จะสิ้นกรรมที่ถูกต้องคืออะไร อริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด หนทางในการสิ้นกรรม พระองค์ตรัสไว้เลยว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเอง คือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม กรรมจะดับไปได้ด้วยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด สองข้อแรกเป็นปัญญา สามข้อกลางเป็นศีล สามข้อท้ายเป็นสมาธิ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สองข้อแรกคือปัญญา สามข้อกลางคือศีล สามข้อท้ายคือสมาธิ ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เราอยู่บ้านเฉยๆก็สิ้นกรรมได้แล้ว ไม่ต้องวิ่งไปหาพิธีกรรมอะไร ศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์แปด ตรัสย่อเหลือสองคือ สมถะวิปัสสนา สมถะวิปัสสนาเป็นชื่อแทนอริยมรรคมีองค์แปด นะ แค่เราเจริญสมถะ สมถะคืออะไร สมถะแปลว่าสงบ สังวรสำรวม การที่จิตมีอารมณ์อันเดียว มีจิตตั้งอยู่กับกายหรือลมหายใจ ที่เราฝึกเมื่อสักครู่นี้เมื่อต้นชั่วโมง เราเอาจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก นั่นคือสมถะ แล้วเวลาเราเอาจิตอยู่กับลม จิตอยู่กับลมตลอดไหม ไม่ มันเคลื่อนใช่ไหม เวลามันหลุดไปคิดไปนึกแล้วเราดึงกลับมา เราเห็นไหมว่าความคิดเกิด ความคิดดับ ความคิดเกิด ความคิดดับอยู่ตลอดเวลา ใครเห็นการเกิดดับตรงเนี้ย คนนั้นชื่อว่ามีวิปัสสนา วิปัสสนาหมายถึงปัญญา ปัญญาหมายถึงอะไร พระองค์บอกปัญญาหมายถึง การเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป สัจจะคือความจริงที่มีการเกิดการดับ ดังนั้นไม่ว่ารูปธรรมนามธรรม เกิดดับหมด ไม่มีอะไรตั้งอยู่ถาวร ใครเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ สิ้นกรรมได้ กรรมหมดไปได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ นะ นี่คือวิธีสิ้นกรรมที่เราพึ่งตนเองได้ไม่ต้องไปพึ่งใคร ย่อเหลือหนึ่งอย่างคือ อานาปานสติ อานาปานสติอันบุคคลเจริญกระทำไม่มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคืออรหัตผลหรืออนาคามีผล ได้ความเป็นอรหันต์หรือความเป็นอนาคามี นะ แค่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออก โยมอาจจะคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นใช่เหรอใช่ง่ายขนาดนี้แหละ นะ เราได้รวบรวม พระสูตร เกี่ยวกับอานาปานสติมาให้ สามสิบกว่าพระสูตร นะ สามสิบกว่าพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าตรัสทั้งชีวิตมีแค่นี้ นะ เราดึงมาโดยสังเขป นะ ดังนั้นอานาปานสติ ถ้าเราทำอยู่ในกรอบนี้ไม่มีผิด นะ ในหน้าปกโยมจะเห็นว่าคำว่าอานาปานสติเป็นเส้นๆลงมา เราทำเหมือนพระสูตรที่เปรียบเหมือนฝนธุลี นะเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแล้วมีฝนตกลงมานะ ฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้น ในเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไปให้ระงับไปตามควรแก่ฐานะ นะ ฝุ่นธุลีก็คืออกุศลทั้งหลายที่ฟุ้งขึ้นมาในจิต อานาปานสติระงับได้ มีปัญหาอกุศลเกิดขึ้นกลับมารู้ลมหายใจ และอานาปานสติเนี่ยพระองค์บอกว่าก็คือกายคตาสติ กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจ ชื่อว่าโยมไม่ลืมอมตะ อมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพาน โยมจะได้นิพพาน แค่รู้ลมหายใจเข้าออกตัวเอง เพราะอะไร เพราะการที่บุคคลกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ย มันเป็นการสร้างภพใหม่ พระองค์ตรัสไว้เลยว่าภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เห็นไหม เรากำลังสร้างภพใหม่ตลอด ภพคืออะไรภพคือที่ตั้งของวิญญาณ ที่พระองค์เปรียบเหมือนผืนนา มีผืนนานะ มีผืนนาแล้วมีวิญญาณเมล็ดพืชลงไปตั้ง เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณกรรมหรือภพเปรียบเหมือนผืนนา นะ ที่พระองค์ตรัสว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง นะ กรรมคือผืนนา กรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชความสดของพืช อวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นของสัตตานัง สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กามาภโวก็เกิดขึ้นกามภพเกิด ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พระอานนท์ถามพระพุทธเจ้าว่ากรรมภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ รูปภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่อรูปภพเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ท่านก็ตรัสเหมือนกันหมด เปลี่ยนแค่คำว่า ธาตุอันซาม ธาตุปานกลางธาตุปราณีตแค่นั้นเอง พอเป็นรูปภพท่านก็บอกเหมือนเดิม กัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชชานิวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง มัชฌิมายะธาตุยา วิญญาณังปฏิทิตัง นะ อืม เห็นนะ เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นคำว่าภพใหม่ไม่ใช่แค่เราตายไปแล้วเราได้ อัตภาพใหม่แต่ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามนั่นคือเรา ได้สร้างภพใหม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจน่ากลัว พระองค์บอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นั้นการที่บุคคลคิดขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยพระองค์จึงให้ระวังมาก ระวังอะไรก่อนระวังความคิดอกุศล อกุศลเกิดมาปุ๊บโยมต้องทิ้งทันที ถ้าโยมไม่ทิ้งโยมเสพคบปัญหาคืออะไร โยมจะเกิดเป็นนิสัย นิสัยฝั่งไม่ดีเรียกอนุสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัย โยมจะเกิดอนุสัยขึ้น เกิดนิสัยในการเสพคบ คิดเรื่องอกุศลตลอดทั้งวันนี่ เกิดนิสัยไหม จิตโน้มไปในอารมณ์ใดมากๆ จิตก็จะ พุ่งไปในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาจะตาย โยมจะคิดอะไรก็คิดสิ่งที่โยมเคยเสพคบมามากอกุศลนั่นเอง พระเจ้าจึงบอกว่าอกุศลอย่าคิด รีบทิ้งคิดปุ๊บรีบทิ้งละนันทิทันที เมล็ดพืชมันตั้งปุ๊บปัดมันออก มันตั้งปุ๊บปัดมันออกทันทีเลยละนันทิทิ้งไป ทิ้งแล้ว เอาจิตอยู่กับอะไรอยู่กับกายของเราลมหายใจเข้าออก ถ้าโยมทำงานให้อยู่กับการทำงาน ถ้าเดินให้รู้ว่าเดินถ้ายืนให้รู้ว่ายืนนั่งให้รู้ว่านั่งนอนให้รู้ว่านอน นอนก็ภาวนาได้พระองค์บอกเลยว่าภิกขุแม้นอนอยู่ แต่ถ้าเธอนั้นเนี่ย เมื่อเกิดความครุ่นคิดในทางกามทางพยาบาททางเดือดแค้นขึ้นมา เธอก็ไม่รับเอาความครุ่นคิดนั้นไว้สละทิ้งไปถ่ายถอนออกบรรเทาไปทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุที่เป็นเช่นนี้แม้กำลังนอนอยู่ก็เรียกว่าเป็นผู้ ทำความเพียรเผากิเลส รู้สึกกลัวต่อสิ่งลามกเป็นคนปรารภความเพียรอุทิศตนในการเผากิเลสอยู่หนึ่งนิด เห็นไหม แต่นั้นการภาวนาไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากอย่าไปคิดสูงเกินไกลเกิน เป็นเรื่องในใจของเรา ไม่ต้องไปโชว์ไม่ต้องไปอวดใครด้วยเรื่องอยู่ในใจของเราแค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแล้วก็ทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆจบแล้วทุกอย่าง ง่าย ไม่มีรูปแบบไร้รูปแบบโยมจะแต่งตัวยังไงก็ได้ นะ โยมจะอยู่อิริยาบถใดก็ได้สถานที่ใดก็ได้ไม่มีข้อจำกัดในการภาวนา อยู่ที่ใจของเรา อานาปานสติเนี่ย คือสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ทุกครั้งที่โยมเอาจิตอยู่กับลมหายใจคือโยมอยู่กับกุศล โยมอยู่กับกุศล หนึ่งชั่วโมงโยมเบียดอกุศลไปได้แล้วหนึ่งชั่วโมง ในยี่สิบสี่ชั่วโมงผู้เจ้าให้สังเกตจิตตัวเองว่า อยู่กับกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน ดังนั้นถ้าโยมอยู่กับลมหายใจได้หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนั้นไม่มีอกุศลสบายละ เหลืออีกยี่สิบสามชั่วโมงมีอกุศล ถ้าโยมเจริญอานาปาให้มากขึ้น ยี่สิบชั่วโมงโยมเหลืออกุศลอีกสี่ชั่วโมงกุศลยี่สิบเห็นไหม เบียดพื้นที่อกุศลออกไปออกไปออกไป พอโยมเจริญอานาปายี่สิบสามชั่วโมงเหลืออกุศลอีกหนึ่งชั่วโมงเอง แล้วถ้าโยมเจริญ อานาปากุศล ตลอดจนไม่มีอกุศลเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระผู้มีพระภาค จะพยากรณ์บุคคลนั้นว่าจะปรินิพพานในทิฏฐธรรม คือในปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวของโยมก็คือความเพียร ความเพียรของเราที่จะรักษากองกุศลกุศลาสี คืออานาปานสติให้มากให้บ่อย เท่าที่จะมากได้ นะเอาจิตอยู่กับกายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สติอธิษฐานการงานรู้อยู่กับการงานที่ทำในปัจจุบัน ขับรถรู้ว่าขับรถ นะ เราเป็นครูเขียนกระดานเรารู้เขียนกระดาน เราตั้งใจสอนเราตั้งใจทำงาน เราทำอะไรให้รู้อยู่กับงานนั้นๆล้างจานถูบ้านกวาดบ้านทำอะไร ให้ตั้งมั่นอยู่กับการงานนั้น พระองค์เรียกบอกกับพระอานนท์เรียกตรงนี้ว่าเป็นอนุสติฐานที่หก สติอธิษฐานการงาน จัดว่าเป็นการมีสติสัมปชัญญะด้วยเหมือนกัน เห็นไหม ดังนั้นการภาวนาไม่จำเป็นที่โยมจะต้องมานุ่งขาวห่มขาวเป็นโอดาตวัสนา จะต้องมาเข้าวัด จะต้องหาที่วิเวกหลีกเล้นที่แจ้งลอมฟางชะเงื่อมผาท้องถ้ำได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวล บ้านตัวเองนี่แหละห้องว่างๆนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกไป ก่อนนอน นะ ต้องทำนานไหมบางคนถาม โยมว่าทำนานไหมพระเจ้าให้ทำนานไหม แค่ลัดนิ้วมือ ไม่น่าเชื่อนะ พระองค์ตรัสเนี่ยบอกภิกขุบวชมาเนี่ย ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่ ลัดนิ้วมือ ขอน้อยมากพระเจ้าขอเราน้อยมาก โยมลองสมาทานเลยโยมจะทำ อานาปานสติวันละลัดนิ้วมือ แค่นี้ ไม่ต้องขยันเกิน เอาแค่นี้นิดเดียว โยมทำตามโอวาทพระศาสดาแล้ว บวชมานี่ไม่เปลืองค่าข้าวสุกชาวบ้านละนี่พระเจ้าตัดขนาดนั้นนะเห็นไหม อ่า แล้วแนะนำชาวบ้านให้ทำวันละกี่เวลา สามเวลา เปรียบเหมือนชาวร้านตลาด จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเย็น ละลึกถึงลมหายใจอย่างน้อยลัดนิ้วมือวันละสามเวลา โยมทำตามโอวาทพระศาสดาเป๊ะเลยเอาน้อยๆก่อน ใครทำได้สักเดือนหนึ่งสองเดือนแล้วค่อยๆขยับเป็นห้านาทีสิบนาทีก็ว่าไปไม่เป็นไร นะ มันเป็นการเบรกการสร้างภพการที่เราปล่อยให้ใจเราคิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่สารพัด มันทำให้เราฟุ้งซ่านโยม ไม่มีเอกคตาจิตไม่มีจิตตั้งมั่น พอโยมอยากจะมีจิตตั้งมั่นโยมก็ไม่รู้วิธีทำอีกเอ๊ะจะทำยังไงให้มีจิตตั้งมั่น พอมาเจริญอานาปาแล้วจิตฟุ้งโยมก็รำคาญโอ้ยจิตฉันฟุ้งเนี่ยสงสัยฉันเนี่ยบาปกรรมเยอะคงทำไม่ได้ ก็ไปคิดอตินิปาตะคือสำคัญตนว่าเลว อย่าไปคิดแบบนั้น แค่คิดคือโยมก็ไม่ได้ทำ แต่โยมต้องคิดว่าเราทำได้ อยู่ในวิสัยที่มนุษย์จะทำได้ มันไม่มีใครหรอกมานั่งรู้ลมหายใจแล้วมันไม่ฟุ้งมันฟุ้งทั้งนั้นแหละ คนที่เป็นพระอรหันต์มาก็ฟุ้งมาก่อน พระพุทธเจ้าก็ฟุ้งมาก่อน ท่านจึงบัญญัติ ว่าจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเพราะท่านรู้นี่จิตมันฟุ้งเนี่ยมันฟุ้งเยอะเนี่ย แต่ท่านไม่ไปเป็นตัวจิต ท่านกำลังดูว่าจิตไม่ใช่ของท่าน จิตไม่ใช่ของเรา ท่านอุปมาจิตเหมือนลิงลิงมันจับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ เราก็อย่าไปเป็นมันสิ เราดูมันเฉยๆจิตที่ฟุ้งก็ไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังฝึกมัน สร้างนิสัยใหม่ให้มันให้มันเนี่ยพอใจ อยู่กับอารมณ์อันเดียว พระองค์เปรียบเหมือน การการจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้จับ สุนัขจับ สุนัขจิ้งจอกจับลิง นะ มาผูกด้วยเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง พอปล่อยสัตว์ไปเป็นยังไงไอสัตว์หกชนิดก็จะยื้อยุดฉุดไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไป ป่าช้าลิงจะไปป่า ในที่สุดไอ้พวกนี้ก็จะหมดแรง เพราะมันดึงสู้กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่ไหว มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก ดังนั้นหน้าที่ของเราคือความเพียร โยมต้องทำความเพียรทุกวันวันละนิดวันละหน่อยทำทุกวัน รู้ลมหายใจทุกวัน เวลาตั้งความเพียรเนี่ยพระองค์ให้ ตั้งจิตอธิษฐานอย่างไร พระองค์ให้ตั้งจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่ลุถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี